ทำสตรอเบอรี่โยเกิร์ตกันนะคะเพื่อนๆวันนี้ อันนี้ก็ใส่สตรอเบอรี่ลงไปแล้ว แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปแล้วค่ะ อันนี้สูตรสำหรับแก้วใหญ่สตรอเบอรี่ 7-8 ลูกนะคะ ก็น้ำแข็งสักประมาณ 7-8 ก้อนอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวตรงนี้ขึ้นเราก็จะ หันไปทางโน้นเดี๋ยวไปด้านนี้ โอเคค่ะ นี่ก็ใส่ นมไปนะคะ ประมาณเท่านี้ค่ะ อีกนิดหนึ่งก็ได้ ใส่นม ทำไม่ได้เคยมีสูตรมีอะไรนะคะ ทำตามที่เรากินเลย เมื่อก่อนขายอยู่ก็มีสูตรแต่ตอนนี้เราทำแก้วใหญ่เราก็เลยน้ำเชื่อมสักหน่อยนะคะ หวานมากหวานน้อยแล้วแต่ถ้าไม่หวานก็ค่อยเพิ่มทีหลังก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ก็ใส่โยเกิร์ตหน่อยขอช้อนหน่อยค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใส่โยเกิร์ตหน่อยปกติรสธรรมชาติแต่วันนี้แฟนอยากกินรสผลไม้รวมค่ะ โอเค ก็ทำการปั่นเลยนะคะทีนี้ เครื่องปั่นนี่มันเล็กนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ มันต้องคอยหมุนนะคะ วัตต์มันน้อยค่ะเครื่องปั่นอันนี้ ถ้างั้นเราก็ ใส่นมไปอีกนิดหนึ่งก็ได้ค่ะ โอเค คอยขยับเพราะหวัดน้อยค่ะข้างใน โอเค น้ำแข็งยังเป็นก้อนอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนปั่นเสร็จนะคะ เพื่อนๆ ปั่นเสร็จแล้วค่ะ ดู ปั่นเนื้อละเอียดแล้วค่ะ อันนี้เราทำแก้วบิ๊กใหญ่นะคะ เราก็เลยปรับสูตร เราทำเป็นของเราเองเลยค่ะ มันทำยากนิดนึง เพราะว่าถ้าเราทำสูตรธรรมชาติจะอร่อย อันนี้เป็นผลไม้รวมเราก็ไม่เคยทำเนาะ ทำเองอะไรเอง เป็นสูตรที่เรา โอเคค่ะเพื่อนๆ น่าทานมาก เมื่อก่อนเราเปิดขายอยู่ค่ะ ขายดีมากเมื่อก่อนนี้ เห็นไหมเพื่อนๆเราทำแก้วใหญ่ เราก็เลยใส่สตรอเบอรี่เยอะ ใส่นมเยอะนิดนึงค่ะ ไหมแม่ค้าเก่าเห็นไหม พอดีเลยค่ะ สมแล้วที่เราเป็นแม่ค้าเก่า พอดีแก้วพอดีอะไรเลยค่ะ เราใส่โยเกิร์ตไป on top ก็พอดีเลยนะคะเพื่อนๆ นี่คือเมนูที่เราชอบมาก เมื่อก่อนทานทุกวัน อันนี้เราก็ on top ด้วยโยเกิร์ตนะคะเพื่อนๆ